ต่างทางการเมืองนะครับซึ่งก็ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง นั้นที่3ก็คือเรามาเรียกร้องนะครับให้นะฮะรัฐบาลโดยที่นายกรัฐมนตรีนะครับ รับข้อเสนอนะฮะ ที่ผ่านมานะครับนอกเหนือไปจากข้อเรียกร้องนะฮะจะไม่ได้รับการตอบสนอง ยังมีนะครับ ความพยายามนะครับโดยฝ่ายของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับที่จะนะฮะขัดขวางในลักษณะต่างๆ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นลักษณะของการนะครับ ตั้งข้อหา การชุมนุมของนักเรียนนิสิตนักศึกษารวมถึงประชาชนตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยประสบปัญหาหลายด้าน ที่ซับซ้อนและก็โยงใยกันอย่างแน่นหนา จำเป็นที่จะต้องได้รับการแก้ไขในระดับรากฐาน
เดี๋ยวขาขึ้นสุดได้ไหมแก
และกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้เสนอแนวทางแก้ไขมาโดยลำดับ
โทรศัพท์ข้างหน้านะครับ
บนฐานของข้อเท็จจริงหลักการและเหตุผล โดยมีผลและปราศจากอาวุธ เพราะว่ารัฐบาลไม่เพียงแต่ไม่รับข้อเสนอของกลุ่ม ชุมนุมไปพิจารณา หากแต่ยังขัดขวางในลักษณะต่างๆ ตั้งแต่การตั้งข้อหาและจับกุมคุมขังแกนนำและผู้เข้าร่วม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บและสถานการณ์บานปลายไม่มีแนวโน้มว่าจะคลี่คลายลงได้แต่อย่างใด ทั้งนี้ก็เพราะว่าปัญหาที่ประเทศไทยกำลังประสบอยู่นี้มันมาจากความเหลื่อมล้ำไม่เป็นธรรมเป็นหลัก กลุ่มคนที่มีความแตกต่างกัน
เอาเลยยืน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 เลยปล่อยให้ภาพนี้มาครับพี่ครับเอาเลยครับ
เดี๋ยวดิแป๊บนึงแป๊บนึง
เต็มที่ครับ